บ้านตระกูลหลิน พี่ชายรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะมีการพยายามลอบสังหารเมื่อคุณไปช่วยพี่สะใภ้ แต่คุณตอนนั้นก็ถูกยิงเต็มเต็มไปด้วยเลือดอะ แน่นอนว่าฉันสวมอุปกรณ์ป้องกัน เพื่อหลอกหนูแก่ของ Genesis Society ฉันถึงกับยัดถุงเลือดเข้าไปในอุปกรณ์ป้องกัน ใช่ ตอนนั้นฉันอุ้มคุณหลิน ฉันก็รู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เมื่อรู้ว่าคุณหลินตั้งใจจัดฉากละครเรื่องนี้ฉันแค่เล่นไปตามบท แต่ว่าพี่ชายแน่ใจได้อย่างไรว่าเหวยซาอี้จะมุ่งเป้าไปที่หัวใจของคุณเท่านั้นไม่ใช่หัวของคุณเนี่ย หากการยิงทะลุศีรษะแม้แต่เทพเจ้าก็ไม่สามารถนำคุณกลับมาได้นะ ฉันมีผู้แทรกซึมใน Genesis Society ที่รายงานกลับมาว่า คนประหลาดเหล่านั้นต้องการเปลี่ยนหัวของฉันให้กลายเป็นตัวอย่าง ดังนั้นพวกเขาจะไม่เล็งไปที่หัวของฉัน แต่เล็งเฉพาะหัวใจ แล้วคุณเดาได้ยังไงว่าผู้บงการเบื้องหลังนี่ก็คือ ลุงหลินจิวอะ ฐานของเวยซาอี้อยู่ในประเทศดี เขาจะไม่ทำตัวฉุนเฉียว นอกจากเขาได้เตรียมการไว้แล้วและมีคนสนับสนุนเขาจากด้านหลัง ถูกต้องไม่น่าเป็นจากภายนอก เลยเดาว่าน่าจะเป็นคนของเราเอง รอสักครู่หนึ่ง จั่วรู้เรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ จั่วเป็นแฮกเกอร์ ฉันก็เล่นผ่านระบบตระกูลหลิน เห็นการปรับใช้เชิงกลยุทธ์ ล่าสุดของพ่อ และรู้ว่าพ่อต้องการเล่นกลแบบไหน สนุกมากที่ได้ดื่มด่ำกับการเล่นกับพ่อและแม่นะ จั่วยอดเยี่ยมมาก ครอบครัวนี้น่ากลัวมากจริงๆ คุณหลินอย่างที่คุณทำนาย ผู้คนจาก Genesis Society บีบบังคับให้นางเซียวลงนามในข้อตกลงข่มขู่ชีวิตของนายเซียวทำให้วางชูอินเวสท์เมนต์ยังคงรับใช้ Genesis Society ต่อไป ฉันแจ้งนางเซียวเกี่ยวกับสาเหตุ และผลสำหรับตามคำสั่งของคุณแล้ว นางเซียวขอให้ฉันส่งข้อความถึงทั้งคู่ของคุณ ครอบครัวเซียวทั้งหมดมุ่งมั่นสนับสนุนครอบครัวหลิน ปกป้องกลุ่มนักลงทุนว่านซวง จนถึงตายและไม่ยอมให้สมาคมเจเนซิสสกปรกกลุ่มนี้ได้อย่างแน่นอน เพื่อค้นหา หลังจากผ่านไปเกือบสามปีเพราะว่าคนที่อยู่เคียงข้างเธอเป็นศัตรูที่ปลอมตัวมา นายเซียวตัวจริงถูกข่มเหงโดย Genesis Society นางเซียวก็รับมากเกินไปจริงๆนะ เลเล่ ไปส่งข้อความมาอีกที พรุ่งนี้ฉันจะไปเยี่ยมนางเซียว ค่ะ คงเป็นได้ว่าเสียชีวิตเป็นการเหตุบังเอิญและบังคับของสมาคมเจเนซิสน่าจะเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเราไม่สามารถเชื่อถือคำพูดของสมาชิก Genesis Society ได้อย่างเต็มที่ แม้ฉันจะช่วยผู้อำนวยการเจิ้งไว้ แต่เขาก็ไม่มั่นคงทางจิตใจเนื่องจากบาดเจ็บทางบาดแผล อย่าฆ่าฉัน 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 ตอนนี้เราไม่สามารถสอบสวนได้อีกแล้วนะ น่าเสียดาย ผู้อำนวยการเจิ้งคนนั้น ถูกย้ายไปดูแลโรงพยาบาลตระกูลหลินอย่างลับๆไม่ใช่เหรอ หลังจากเขาได้รับการรักษาสักพักเขาก็จะคายข้อมูลบางอย่างออกมาเนี่ย นอกจากนี้ พี่ชายยังมีคนในวงในของเขาที่ Genesis Society ดังนั้นการติดตามผลจึงเป็นชัยชนะอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลเลยนะ <laughs> เออ นางเซียว เซียวฮั่นเฉิง นางเซียว โอ้ เกี่ยวกับการลงทุนเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับนายหนิงของเราแค่คุยเรื่องสถานการณ์ของนางเซียวไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไร บางทีฉันอาจจะนอนมากเกินไปในสองสามวันที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ดูเหมือนนายหลินจะยังไม่มั่นคงมากนักในขณะนี้ ห้องนอน ถอนใจสุดท้ายก็ไม่ต้องแกล้งเป็นม่ายอีกต่อไป ที่จะเป็นม่ายฉันเกรงว่าคุณจะไม่มีโอกาส ฉันจะมีชีวิตยืนยาวและมีสุขภาพดีและแข็งแรง มาดาม สองสามวันที่ผ่านมา คิดถึงคุณจริงๆ